นะครับ หนึ่งช้อน มันจะได้ตัวยา ถ้าเราเทมาหลายมันพุ่นแบบนี้ครับพี่น้อง ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กรัมเราเทใส่ส่วนทั้งพอดีนะครับ นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ผมจะมาเว้าเรื่องการ ใช้ยานะครับ เรื่องของการ ตวงยาครับพี่น้อง เวลาพี่น้องเขาไปซื้อยามานะครับ เขาก็จะมีเขียนไว้ข้างสลากข้างขวด ว่าให้ใช้ สิบห้าซีซี ยี่สิบซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร ส่วนมาก พี่น้องเขาก็จะมักเอามาตวงใส่ช้อนนะครับ ใส่ช้อนโต๊ะช้อนกินข้าวช้อนแกงเขานะครับ ส่วนแบบนี้เนาะที่บ้านเขามาใส่นะครับ สิบห้าซีซีหรือยี่สิบซีซีนี่ ใส่ช้อนเฮานี่ มันเมียนบ่นะครับเกษตรกรพี่น้องเขาถามมาหลายนะครับ นี่ผมที่ใส่ นะครับเป็นน้ำซึ่งยาส่วนมาก จะเป็นแบบน้ำ กับแบบผงนะครับเด้อ นะครับพี่น้อง ที่มีอยู่สองอย่างนะครับ ที่เขาใส่ส่วนมากครับพี่น้อง แบบน้ำนี่ แบบน้ำ เขาเรียกเป็นซีซีนะครับเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นเอิ่นเป็นซีซีนะครับ แบบน้ำครับพี่น้อง ถ้ายาแบบผง เพิ่นจะเอิ่นเป็นกรัมนะครับเรียกว่ากรัมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นกรัมกับผง มันก็บ่ได้ต่างกันนะครับกรัมกับ ซีซีนะครับหรือว่า ลิตรมิลลิลิตรนะครับพี่น้อง เอา มันนี่ผมจะเอาน้ำก่อนนะครับ ถ้าพี่น้องไปซื้อยามาเด้อครับเด้อ ซื้อยาแบบเป็นน้ำนะครับ ยามาฉีดพ่น กำจัดแมงเฮาเนี่ยแหละครับพี่น้อง แบบน้ำนะครับถ้าเป็นยาแบบน้ำนะครับ เขาตักมาพอดีเขาเขาเทใส่โซนเขาพอดีนะครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้าเราเทใส่ช้อนพอดีนะครับ สำนีครับ สิบซีซีครับพี่น้อง นะครับเด้อสิบซีซีครับบ่แม่นสิบห้าเด้อครับเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าเกิดเพิ่นเขียนไว้ข้างฉลากว่า ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ เฮาก็ ใส่ยา สองช้อนแกงนะครับ สองช้อนตัวนี้เด้อครับเด้อพี่น้อง ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ หนึ่งช้อน มันจะได้ตัวยาสิบซีซีนะครับ ถ้าแม่นเพิ่นบอกว่า สิบห้าซีซี เฮาก็ใส่หนึ่งช้อนครึ่งนะครับพี่น้อง หนึ่งช้อนครึ่งนะครับ อันนี้คือ ยาที่เป็นแบบน้ำนะครับที่เป็นแบบน้ำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบผงนะครับ แบบผงนี่การตวงวัดมันไม่แน่ไม่นอนครับพี่น้องนะครับเด้อ แบบผงนี่ ถ้าเพิ่นบอกว่า สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร ถ้าแม่นว่าเขาตักพอดีซ้ำนี้นะครับ บ่หลายบ่พูนจนเกินไปนี่ ประมาณนี้ก็สิบกรัมนะครับเด้อ ครับพี่น้อง สิบกรัมนะครับ ถ้าแม่นเพิ่นบอกว่ายี่สิบกรัมเฮาก็ตักสองช้อนนะครับ ถ้าแม่นว่าเฮาตักหลายนะครับ ถ้าเฮาเทมาหลายมันพูนแบบนี้ครับพี่น้อง ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กรัมนะครับเด้อ นะครับ เพราะว่า แบบผงกับแบบน้ำบ่คือกันนะครับ แบบน้ำเทแบบใดเทไปจังได้มันก็ได้ส่ำนั้น แต่แบบผงนี่เฮาตักพูนได้ครับพี่น้อง เฮาตักพูนได้ บัดนี้มันก็เลยบ่คือกันนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้ยาครับพี่น้อง นะครับเนาะ สำหรับพี่น้องนะครับอยากถามเรื่องใดสงสัยอันใดเกี่ยวกับการเกษตรการดูแลพืชผักต่างๆนะครับสอบถามไว้ที่ใต้คลิปครับพี่น้อง มีเวลาผมก็สิมาตอบให้เด้อครับเด้อ มื้อหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ดีมีแฮงครับสวัสดีครับ